สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแท้ของ Mitsubishi Lancer EX นะครับขอบ 18 ตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็นล้อ 5 รู 114.3 นะครับใส่ได้กับรถ Mitsubishi 5 รูทุกคันนะครับเช่นอะไรบ้างก็จะมี Lancer EX แล้วแน่ๆ Space Wagon Xpander Triton ตัวเตี้ยใส่ได้อนาคตถ้ามีออกมา 5 รูอีกก็ใส่ได้เพราะมันมี 5 รูระบบเดียวอยู่แล้ว Mitsu นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะเป็นล้อสีรมดำล้อจะมี2โทนคือโทนสีบรอนซ์กับสีรมดำนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับล้อแท้นะครับจะมีคำว่า Mitsubishi นะครับ Mitsubishi นะแล้วก็มีสัญลักษณ์ นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นขอบ18กว้าง7นิ้ว นะครับ18กว้าง7นะออฟเซ็ตอยู่ที่46นะครับโอเคนะตัวนี้ล้อแท้เลยนะครับผม ให้ดูกันชัดเจน นะครับสวยงามนะครับ ล้อตัวนี้นะครับออกมาหลายปีแล้วนะครับน่าจะมี10ปีได้นะครับยังไงหาอยู่สนใจสอบถามได้นะครับพอดีเมื่อกี้ติดบริการลูกค้าท่านหนึ่งนะครับมาติดเป็นล้อแฟชั่นเลยมาไลฟ์อีกทีนึงเย็นหน่อย นะครับเหมือนเดิมนะครับร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ